ล้มเจ้า ล้มเจ้าใครจะไปล้มเจ้าได้ มึงก็เพ้อเจ้อ นะ จะล้มได้ไงนะบอกนะ ไหนบอกเนี่ยจะล้มยังไงอ่ะล้มยังไง ไหนแล้วบอกเนี่ยล้มยังไง มึงก็เลอะเทอะเพ้อเจ้อ ประชาชนมือเปล่านะคน เป็นหมื่นหมื่นแสนแสน ความคิดมันก็ไม่ได้ตรงกันร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดนะ อาจจะมีสักก็สิบเปอร์เซ็นต์ที่ความคิด เหลื่อมล้ำกัน แต่ไม่ได้หมายความว่าคนทั้งหมดบางคนอาจจะมีความคิด นะที่ อยากจะปฏิรูปสถาบันมันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะล้มล้างสถาบันนะ ก็อาจจะอยากให้สถาบันมีความมั่นคงขึ้น นะครับเรียกกอบกู้ศรัทธาซึ่ง ก็เป็นเหตุผลของเขาอีกเหมือนกันนะ มึงก็เพ้อเจ้อล้มเจ้าล้มเจ้ออยู่ได้นะถ้ามึงจะล้มเจ้าได้มึงต้องป๊อกเด้งรอบวง นะมึงจะล้มเจ้าได้ แต่ถ้ามึงยังสามแต้มบอดโบ นะ เออ มึงไม่มีทางล้มเจ้าได้ ไอ้เพ้อเจ้อไปไกลส้นตีน เออ แม่งพูดอยู่ได้ล้มเจ้า เจ้าอะไรไปล้มอ่ะ เนี่ยมีปัญญาเหรอ แค่ออกไปชุมนุมประท้วงเจอแค่แก๊สน้ำตานะ นะ ก็วิ่งขี้แตกแล้วไอ้ชิบหาย เนี่ยจะถึงขนาดไปเหิมเกริมนึงนะล้มสถาบันในสัตว์มันไม่ได้สาด ด้วยน้ำนะมันจะเจอกระสุนจริงแล้วนะ ใช่ไหม เออสถาบันก็มี กองกำลังกองทัพดูแลมีฝ่ายมั่นคงดูแลมีทหารตำรวจดูแล ประชาชนจะไปล้มเจ้าได้ไงไอ้บ้า เลิกเพ้อเจ้อทีเถอะมึง แล้วกูก็ไม่ยอมให้ล้มสถาบันด้วย เพราะประเทศไทยก็ประกอบด้วยสถาบันชาติชาติคือประชาชนทุกคนรวมกันเป็นชาติ นะครับมีสถาบัน มีศาสนา เป็นที่ยึดเหนี่ยว ขัดเกลาจิตใจ นะครับ ให้คน เกรงกลัวต่อการทำชั่วใช่ไหมละอายต่อการทำชั่วเกรงกลัวต่อบาปกรรม แล้วก็มีสถาบันกษัตริย์เป็นประมุขของประเทศ นี่คือประเทศไทย จะไปล้มได้ไงเจ้า ถ้าล้มเจ้าก็ต้องเปลี่ยนธงชาติอีกก็เหลือสองสีเหรอ เนอะ มันเป็นไปไม่ได้มึงเลิกเพ้อเจ้อที ไอสัตว์มึงดูละครเยอะไปหรือเปล่า นะ กูว่ามึงต้องดูละครเยอะไป ผมว่าในคนในนี้นะส่วนใหญ่นะก็เชื่อไม่มีใครยอมนะ ถ้าใครจะล้มเจ้าล้มสถาบันนะ แต่ผมเชื่อมีคนมากมาย อยากเห็นสถาบันเป็นที่เคารพเลื่อมใสศรัทธาของประชาชน เพราะจะได้เป็นศูนย์รวมใจของคนไทยทั้งชาติ ป้องกันการ แย่งอำนาจกัน นะครับการที่เรามีประมุข ที่ได้รับการยอมรับ มันก็หลีกเลี่ยงสงครามกลางเมืองได้ นะ แต่ถ้าไม่มี นะครับ ต่างคนต่างคิดว่าตัวเองใหญ่ ก็เกิดการแย่งชิงอำนาจกันขึ้นมา ทุกประเทศนะต้องมีประมุข แต่จะเรียกว่าอะไรก็อีกแบบหนึ่งแต่ของเราเรียกว่าสถาบันกษัตริย์ ประมุขของอเมริกาก็คือประธานาธิบดี ประมุขของประเทศจีนก็คือสีจิ้นผิง ทุกประเทศต้องมีประมุข เออ ใช่ไหม ดังนั้นมึงเลิกเพ้อเจ้อที่เรื่องล้มสถาบัน ถ้าประเทศเราไม่มีสถาบันเป็นเสาหลักนะกูว่าเกิดสงครามกลางเมืองแน่นอน เกิดเอาบูรพาพยัคฆ์อยากใหญ่ขึ้นมาอยากจะสถาปนาตัวเองขึ้นมา วงเทวันไม่ยอม ใช่ไหมเกิดกองกำลังรบกันเองเหมือนกับประเทศ อิรักตอนนี้ ลิเบีย หรือตูนิเซียนะ เออ ใช่ไหม งั้นมึงก็เลิกเพ้อเจ้อนะไม่มีใครก็ยอมหรอกครับเพราะยังไงประเทศเนี่ยก็ต้องมีสถาบัน เพื่อเป็นศูนย์รวมใจของคนไทย ลองไม่มีดิเหี้ย ไอ้นี่ก็อยากสถาปนาตัวเองขึ้นมาแล้วชิบหายไหมล่ะ ใช่ไหม งั้นเลิกเพ้อเจ้อที่มึงอะจังไรความคิดจังไรนะ ไม่ได้ไม่ดีก็ยัดข้อหาเขาล้มเจ้า เขาก็บอกปฏิรูปปฏิรูป นะงั้นใส่หัวไปจากเพจกูไอ้ชิบหาย ทำให้อารมณ์เสีย เดี๋ยวเกิดแม่งมี ทหารคนไหนเกิดสถาปนาตัวเองเหมือนอย่าง แคนโบเดียขึ้นมาแล้วมึงจะหนาวไอ้เหี้ย ฮะ ฮะ เกิดมีเจ้ากำมะลอเกิดขึ้นมามึงจะยอมรับได้หรือเปล่า ฮะ ปัญญาอ่อนชิบหายไอ้เหี้ย ไม่มีใครหรอกกูไม่ยอมอยู่แล้วนะครับ ยังไงมีสถาบันเป็นเสาหลัก ก็ดีกว่ามีทหารเป็นเสาหลัก เออ แล้วมึงอยากให้ทหารเป็นเสาหลักเออ ไอ้เหี้ยทุกวันนี้กูก็เบื่อจะตายอยู่แล้วเนี่ย ถ้าไม่มีสถาบันคอยคัดง้างเนี่ย ทหารมันจะเหิมเกิมขนาดไหน เออ ใช่ไหมวันนี้หลายๆประเทศนะที่ไม่มีใครเป็นเสาหลักใช่ไหม ต่างฝ่ายต่างชิงกันเป็นใหญ่นะ บ้านเมืองลุกเป็นไฟมึงอยากให้เป็นแบบนั้นนะ นะ นั้นเลิกเพ้อเจ้อทีนะไอ้เรื่องล้มสถาบันเนี่ยไม่มีใครเราทำได้แล้วก็ไม่มีประชาชนคนไหนยอมหรอก วันนี้สถาบันถูกดึงลงมา เพราะมีบางคนโหน นะใช้สถาบัน เป็นข้ออ้าง ในการทำลายล้างฝ่ายตรงข้าม ใช้กฎหมายในมือในการกลั่นแกล้ง ใช่ไหม ถ้ามีไอ้ตือ สถาปนาตัวเองขึ้นมากูหนาวเลยชิบหายนะ อ่าพอนะคุยเรื่องนี้ทีไรแล้วแบบ มัน เหมือนพวกตีรวนหาเรื่อง เถียงสู้ไม่ได้ไม่มีเหตุผลสู้ไม่ได้ ก็ยัดข้อหาเขาล้มเจ้า วันนี้เด็กรุ่นใหม่นะครับ เขาเกิดมานะครับ เด็กที่เลือกตั้งนะครับ ปีนี้นะครับสอง ปีนี้สองห้าหกสามใช่ไหม เด็กที่ เกิดตั้งแต่ปีสองห้าสี่ห้า คือคนที่ จะเริ่มมีสิทธิ์เลือกตั้ง ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ยหรือปีนี้เป็นต้นไปเนี่ย นะ เด็กเหล่านี้มีสิทธิ์เลือกตั้งเป็นครั้งแรกในชีวิตคุณว่าปีสองห้าสี่ห้าเนี่ยนะ ความเจริญความศิวิไลของประเทศเนี่ยไปถึงไหนแล้ว บ้านเมืองมีเผชิญกับอะไรบ้าง เด็กเขาได้รู้ได้เห็นอะไรมาบ้าง ฉะนั้นวันนี้เด็กเขารู้เขาเห็นเขาก็คิดได้เข้าเท่าเท่าที่เขาเห็น เหมือนที่ผมบอกนะว่า วันนี้นะ ถ้าพูดถึงสถาบันนะ สิ่งที่ผมจำก็คือพระกรณียกิจของ พ่อหลวงรอเก้า ผมเกิดมาจำความได้ก็ได้รู้ได้เห็น แล้วก็ซึมซับมาโดยตลอด ใช่ไหมแต่ว่าเด็กที่ตั้งแต่เกิดสองห้าสี่ห้าเป็นต้นมาเนี่ย เขาเกิดมาในยุคไหนล่ะ เขาเห็นอะไรบ้างล่ะ ใช่ไหมครับความคิดมันจะเหมือนกับคนรุ่นผมได้ไง และคนที่อยู่ก่อนเกิดก่อนผมตั้งยี่สิบปีก็คงคิดไม่เหมือนผมหรอก งั้นเลิกคุยเรื่องสถาบันผมไม่อยากคุยด้วยไม่มีประโยชน์ พูดไปก็ สุ่มเสี่ยง คนเราจะคิดเหมือนกันได้ไง บางคนมาบอกว่าผมเนี่ย นะครับไม่ระลึกถึงบุญคุณของ บูรพมหากษัตริย์ในอดีตกาลเนี่ย บางทีผมก็แอบถามคำถามในใจเหมือนกันว่า กูนี่เป็นคน ไทยหรือเปล่าวะสมัยนู้นนะ บรรพบุรุษกูแม่งเป็นทาสหรือเปล่าเป็นเชลยหรือเปล่าถูกกวาดต้อนมาหรือเปล่า ใช่ไหม แล้วอะไรมันคือความต่อเนื่อง ของความเป็นชาติไทยนะ กษัตริย์ในสมัยโบราณก็ ชิงแผ่นดินกันนะใช่ไหม ก็รบกันไปรบกันมานะสมัยก่อนประเทศไทยมันไม่มีนะเว้ย สมัยก่อนไม่มีประเทศไทยนะ มันมีแต่เมือง เมืองอโยธยาเมืองสุโขทัยใช่ไหมเมืองเชียงใหม่ เจ้าเมืองเชียงใหม่เจ้าเมืองพิษณุโลก ยังไม่มีประเทศไทยนะ แต่ละเมืองก็เป็นอิสระต่อกันนะ แต่ละเมืองก็มีเจ้าปกครองเอง ใช่ไหม ผมก็เลยไม่รู้หรอกว่าถ้าเกิดคิดไปไกลขนาดนั้นกูไม่กล้าคิดอ่ะ เดี๋ยวจะเป็นการ เข้าข้างตัวเอง แล้วเป็นการเป็นคนเพ้อเจ้อ อ่า นะเอาว่ากูเกิดในแผ่นดินรัชกาลที่เก้ากู พระราชาที่ยิ่งใหญ่สำหรับกูมีคนเดียว ก็คือ พ่อหลวงภูมิพล เออนะ ผม จะยกย่อง นะกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับผมตลอดกาล ก็คือ ภูมิพลอดุลยเดช มหาราช องค์นี้นะครับ ที่ผม เชิดชูสูงสุด ก่อนหน้านี้กูไม่รู้กูเกิดไม่ทัน งั้นไม่ต้องคุยนะสมัยอยุธยาสมัยอะไรก็โอ้โหไม่รู้ กูก็ไม่รู้ว่ายุคนั้นกูอาจจะเป็นถูกกูอาจจะเป็น ชนชาติกัมพูชาที่ถูกกวาดต้อนมาก็ได้ ใช่ไหม กูอาจจะเป็นลูกเชลยก็ได้กูก็ไม่รู้หรอกนะ ดังนั้นวันนี้ เอาแค่นี้พอว่าเฮ้ย กูได้เห็น บารมีของ นะ King of King ซึ่งได้รับการที่โลกยอมรับด้วยนะ ที่โลกยอมรับ เออนะ ที่สากลโลกให้การยอมรับ พิสูจน์ได้ อันนี้คือความภูมิใจ แค่นั้นแหละที่เหลือก็ว่ากันไปนะ ตามเนื้อผ้าผมจะเชื่อจากสิ่งที่ผมเห็น นะครับประวัติศาสตร์ผมไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่หรอกผมว่าจะนิยายครึ่งหนึ่ง นั้นไม่ใช่ว่ากูจะ เนรคุณ กษัตริย์หรือว่าจะคิดล้มล้างไม่เคยมีความคิดนี้ในหัว แล้วก็บอกเลยว่าไม่ยอม ถึงแม้ผมจะเชียร์ก้าวไกลนะ แต่ผมก็ไม่ใช่จะยอม ให้ใครมาล้มล้างสถาบัน เออ ก็แค่นั้นเอง แต่วันนี้นะครับ กระแสคนในเมืองไทยนะครับ ก็มีไม่รู้กี่กลุ่ม ยุคนี้นะ ยังมีคนรุ่นผมอยู่เยอะ และคนรุ่นผมเนี่ยผมเชื่อว่านะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น ยัง อยู่กับสถาบันนะ แต่ถ้าหมดคนรุ่นกูแล้วกูไม่รู้แล้วนะ ว่าจะมีคนรุ่นใหม่ๆเกิดขึ้นมาเนี่ย จะยังอยู่กับสถาบันหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ อ่ามึงฟังไว้ นะมึงฟังไว้ วันนี้คนรุ่นกูนะเลขห้ากันเป็นแถวแล้วเนี่ยครับ อยู่กันไม่รู้อีกกี่ปีนะ คนกลุ่มนี้ยังเอาสถาบันอยู่ แต่ใครจะรับรู้นะว่าเด็กที่มันเกิดตั้งแต่สองห้าสี่ห้าเนี่ย มันมีความผูกพันกับสถาบันหรือเปล่า และถ้าเกิดอยากให้สถาบันมีความมั่นคงจะทำอย่างไรนะครับ ถึงจะให้เด็กกลุ่มนี้ยังอยู่กับสถาบัน หรือจะให้เขาตีจากจากสถาบันมึงก็ไปคิดกันเอาเอง ใช่ไหมถ้ามึงยังมา บังคับ ใช้การบังคับ คุณก็จะสูญเสีย กองหนุนไปทั้งหมด แต่ถ้า สร้างความศรัทธา ก็จะได้กองหนุนเพิ่ม แต่ถ้าใช้กฎหมายกฎกบาล กองหนุนก็จะหายไปเรื่อยๆแล้วคนรุ่นกูก็จะตายหาไปเรื่อยๆนะรุ่นก่อนหน้ากูก็ทยอยเป็นใบไม้ร่วง มันน้อยลงทุกวัน วันนี้ยังมีคน กลุ่มใหญ่ ถือเป็นกลุ่มใหญ่ ที่ยังอยู่กับสถาบัน นะครับแต่ว่าคนรุ่นใหม่ๆที่เกิดมาตอนนี้เขาอยู่หรือเปล่า ก็ควรไปทำสำรวจดูนะ เออ ใช่ไหม อันนี้ต่างหากแทนที่มึงจะมาแหกปาก ปกป้องปกป้อง นะครับกูว่ามึงกำลังทำลายมากกว่า ผมเชื่อว่าในนี้นะผมกล้าพูดเลยว่าในนี้ส่วนใหญ่นะ แทบจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะยังอยู่กับสถาบัน ผมไม่เชื่อว่าในนี้จะมีคนคิดล้มล้างสถาบัน มีไหมในนี้มีใครบ้างที่อยากจะล้มสถาบันมาบอกมาสักคนนี่ ใช่ไหม วันนี้ ในเมื่อมีคนยังอยู่ก็รักษาสิครับแต่ไม่ใช่ผลักออกนะ วันนี้รัฐบาลผลักออกหรือเปล่า ทำให้คนห่างออกจากสถาบันหรือเปล่า ใช้สถาบันเป็นเครื่องมือในการทำร้ายคนอื่นหรือเปล่า แล้วเด็ก มันจะคิดยังไงครับ เออใช่ไหม นี่มีคนบอกเด็กตั้งแต่อายุยี่สิบห้าลงไปเนี่ย อาจจะเริ่มไม่รู้สึกอะไรแล้วนะ ฉะนั้นวิธีเดียวนั้นที่จะทำให้สถาบันมีความเข้มแข็งคืออะไรอ่ะ ไม่ใช่มึงมาใส่ร้ายยัดเยียดเขาว่าไอ้เด็กพวกนี้แม่งลดล้มสถาบัน จากที่ไม่เคยคิดมันอาจจะคิดก็ได้นะ เพราะปากของมึงนี่ไง อย่าบอกว่าสถาบันเลยเอาแค่ตัวมึงเองดีกว่า นะมึงเลี้ยงลูกอ่ะ มึงยังบังคับลูกไม่ได้เลย นะพ่อบางคนยังบังคับให้ลูกรักไม่ได้เลย มึงคิดถึงสัจธรรมข้อนี้บ้างแค่นั้นเลิกเพ้อเจ้อทีไอ้เหี้ยรำคาญชิบหาย เออ วันนี้สิ่งที่เด็กๆก็อยากทำ อยากทำให้สถาบันมีความเข้มแข็ง สร้างศรัทธา แต่วิธีการที่ผ่านมามันไม่ได้สร้างศรัทธานะ มันทำให้เกิดระยะห่าง ยิ่งทำให้ความรู้สึกห่างเหินออกไปไกลเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับและอย่าลืมว่าคนรุ่นใหม่เกิดทุกปีนะครับ เออใช่ไหมคนอายุสิบแปดเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปี นะแต่คนรุ่นก่อนสิบแปดเนี่ย ค่อยๆหายไปทุกปีเหมือนกันนะก็ลองดูด้วยว่าเด็กๆมีอาวุธของเขาคือเวลา คืออนาคต ส่วนผู้ใหญ่อย่างเรามีแต่อดีต ผมไม่อยากเห็นแผ่นดินต้องลุกเป็นไฟเพราะคนไทยแบ่งข้างรบกันเอง สิ่งเดียวนะ ถ้าเรามี ประมุขคนเดียวกัน ทุกคนให้ความเคารพว่านี่คือประมุขของแผ่นดิน คนไทยก็จะกลับมาสามัคคีกลมเกลียว แต่วันนี้คนไทยแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม แบ่งเป็นสองฝั่ง มันใช่หรือเปล่าวะ พวกมึงน่ะจะทำให้เกิดสงครามกลางเมือง พวกมึงกำลังผลักเด็กให้มันออกห่างไปจากสถาบันทุกวันทุกวัน นะดังนั้นเก็บความโง่ไว้อย่าเสือกเสลอโชกมา พวกมึงอ่ะต่างหาก ที่ผลักเด็กออกไปจากสถาบัน ไม่ใช่กู ชัดเจนไหมครับ ผมว่าผมแม่งพูดตรงที่สุดแล้วนะ